คุณเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์
สวัสดีค่ะคุณหมอพอดีว่า มีปัญหาเรื่องค่ะคือแต่งงานมาก็จะเกือบปีแล้วอะค่ะ
อืม
แต่ว่าคือไม่ได้คุมอะไรเลยนะคะแต่มัน
อืม
ไม่ท้องอะค่ะเพราะ
อืม
หรือว่าคือก่อนหน้านี้เคยทานยาคุมมาประมาณสัก3 ปีได้
อื
อืม
ม
หรือว่าอาจจะเป็นผลพวงเพราะยาคุมหรือเปล่าอะคะ
ประจำเดือนมาตามปกติหรือว่ามาสม่ำเสมอดีหรือเปล่าคะ
อืม
มาไม่ปกติเลยค่ะแต่ตอนทานยาคุมคือปกตินะคะมา
อืม
อืม
ค่ะ
ทุกเดือนแต่พอหลังหยุดก็ไม่มาเลยค่ะ
อืม อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นว่าการที่เราเนี่ยไม่สามารถจะมีบุตรได้ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เนี่ยเพราะว่าประจำเดือนที่มาไม่สม่ำเสมอเนี่ยมีผลต่อการตกไข่
ครับ อืม
อ๋อ
ก็จะทำให้โอกาสมีบุตรเนี่ยยากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ถามว่าอย่างแรกเลยเนี่ยตอบตัวเองได้เลยว่าไม่ได้มาจากเรื่องยาคุมยาคุมไม่ได้มีผลที่จะทำให้เป็นหมันหรือว่าไม่มี
ครับ
ค่ะ
บุตรยาคุมนี่ก็คือทานได้พอหยุดปุ๊บก็มีบุตรได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยการที่คุณเมย์ไม่มีลูกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของระบบการเจริญพันธุ์การตกไข่ที่ไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมอแนะนำว่าควรจะไปพบคุณหมอ
ครับ
ค่ะ
สูตินรีแพทย์เพื่อปรึกษาดูว่าทำยังไงนะการตกไข่ถึงจะมาเป็นปกติเหมือนเดิม
อ๋อก็คือไปปรับเรื่องของวงจรรอบการตก
อืม
ใช
ไข่ซึ่งมีวิ่ธีทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในเรื่องของการที่จะมีบุตรได้เนี่ยคือพูดง่ายๆไข่กับตัวน้ำเชื้อก็ต้องมาเจอกัน
ครับ
อืม
การตกไข่มันตกไข่แค่1ครั้งต่อรอบเดือนเพราะฉะนั้นในช่วงที่ไข่ตกก็จะต้องมีเพศสัมพันธ์บางคนเขาเรียกว่าอาจจะต้องมีทุกวันในช่วงนั้นแต่โดย
ค่ะ
อืม
เฉลี่ยเขาก็ถือว่ามีสักวันเว้นวัน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าความสามารถในการเจริญพันธุ์ทั้งของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงไม่มีปัญหาเนี่ยโอกาสที่จะตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นไปได้ภายใน6เดือนหลังจากแต่งงาน
ครับ
อืมแล้ว
นะคะ
อืม
ก็ให้มีความสัมพันธ์กันในช่วงที่คุณผู้หญิงไข่ตกนั่นเอง
ใช่ แต่ส่วนใหญ่พอบอกแบบนั้นปุ๊บบางครอบครัวจะเครียด เพราะกลายเป็นว่าต้องนั่งดูปฏิทิน
ค่ะ นั่งนับวันนั่งเทสอุณหภูมิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จะวันไหนจะไข่ตกเดี๋ยววันนี้ไข่ตกวันนี้จะพยายามมีวันนี้มันกลายเป็นว่าเครียด
ค่ะ ค่ะ
กดดันตัวเอง
พอเครียดแล้วเนี่ยกดดันกดดันแล้วก็ทำให้ไม่มีความสุขไม่มีความต้องการ
อืมอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดใช่
จริงนะเรื่องความเครียดเนี่ยแหละ
ใช
ทำให้เป็นสาเหตุหลักเลย
่
ครับ
ของการที่มีลูกยากเหมือนกัน
อย่าไปเครียดนะน้องเมย์นะมีกันทุกวันครับ
ใช่
ครับเสริมความรักในครอบครัวโชคดีเนาะขอให้มีน้องไวๆนะจ๊ะ
<laughs>
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณ
ค่
ครับสวัสดี
เมย์นะค
ะสวัสดี
ค่
ะ
ค่
ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ะ